บทที่ แปดสิบสาม เลื่อนวันนัดพบ ทั้งสามออกมายังเบื้องนอก สมทบกับบัณฑิตผู้กันเหล็ก ยามนั้นศัตรูที่บุกรุกตึกตระกูลซึงหลบหนีไปหมดสิ้น แต่เปลวไฟยังไม่ดับ ดูท่าต้องเผาผลาญตึกตระกูลซึง วอดวายทั้งหลังค่อยสงบลงได้ ผลจากการเผาผลาญครั้งนี้ ไม่ทราบมีชีวิตคนไร้ความผิดมากน้อยเท่าใด ต้องเสียชีวิตภายใต้อัคคีเพลิง เอายิ่งเกี่ยวกระทืบเท้ากล่าวว่า หมู่มารร้ายไฉนบุกรุกมาถึงที่นี้ เสื้อขาวทงวิญญาณพอฟังโพล่งว่า ยังไม่ใช่เพราะท่าน เอายิ่งเขียวงงงันวูบกล่าวว่าเพราะข้าพเจ้าหรือ ข้าพเจ้าลืมถามท่าน คนเหล่านี้บุกเข้าเมืองพยัคฆ์ดำยามสาม คาดคั้นให้ซึงเจ๊กเจ๊กมอบตัวท่านออกมา บอกว่าไข่มุกศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตัวท่าน แต่ท่าน เอายิ่งเกี่ยวฟังถึงตอนนี้ สัมผัสไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ในอกเสื้อตามสัญชาตญาณกล่าวตามความสัตย์ ใช่แล้วไข่มุกศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ข้าพเจ้า คำพูดพอกล่าว เสื้อขาวธงยานและพวกล้วนหน้าแปรเปลี่ยนไป เสื้อขาวธงยานโพล่งว่า ประเสริฐมาก ไข่มุกศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ท่าน ก่อนหน้านี้ท่านชนายบายเพียงปฏิเสธ หรือกลัวพวกเราจะช่วงชิงจากท่านหรือ ตัวเจ้เข้าใจผิดแล้ว ข้าพเจ้าเพิ่งได้ไข่มุกศักดิ์สิทธิ์เมื่อเวลายามสี่ เสื้อขาวธงยานในเลยยินยอมเชื่อกล่าวว่า หน้าหัวรอก ไข่มุกศักดิ์สิทธิ์สามารถบินมาหาท่านเองหรือ เป็นหมอหมอ เสื้อขาวธงยานไม่รอฟังจบ กล่าวอย่างพลุ่งพล่าน ที่แท้เป็นนางปีศาจตระกูลหมอ แห่งภูเขาเทียนเทียวสวมมอบให้กับท่าน ท่านสำนึกในพระคุณนาง แม้ทราบว่ามีคนมาลังควานกลับไปคลอเคลียกับนางปีศาจตระกูลหมอ รอจนบัดนี้ค่อยรุดมา รอจนเหล่าโจรร้ายฆ่าชิงเตี้ยงตึ้งผู้เฒ่าเผาผลาญตึกตระกูลซึง กล่าวถึงตอนนี้หน้าแปลเปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำอาเอี้ยงเกี่ยวกล่าวอย่างมึนงงสงสัยตัวเจ้นางปีศาจที่ว่าที่แท้เป็นใครหรือ ยังมีผู้ใดย่อมเป็นหลานสาวของสี่ขุนพลตระกูลหมอเพิ่งกล่าวจบได้ยินเสียงเจ้าเจ้าสอดขึ้นหลานสาวของสี่ขุนพลตระกูลหมอเป็นอย่างไร อาเอี้ยงเกี่ยวใจหายว่ากวาดตาไปยังต้นเสียงเห็นเงาร่างอ่อนแอนไหววูบหมอเจี้ยจูพลิ้วละเลี้ยวลงยังที่เกิดเหตุด้านหลังตามติดด้วยสองสาวตระกูลหมอนามมุ้ยหัวเซี่ยวหมีเสื้อขาวทงยานเห็นเช่นนั้นขุนแค้นจนหน้าซีดขาวขยี้เท้ากล่าวว่าเราคาดเดาไม่ผิดท่านกลับเป็นคนเช่นนี้นับว่าเราตวนเปียยงตาบอดหลงคบหากับท่าน นับแต่นี้เราสองตัดความสัมพันธ์กันกล่าวจบคว้ามือง้อเกียงเกียงสะบัดหน้าจากไป อาเวียงเกี่ยวร้อนรุ่มใจยิ่งร้องเรียกว่า ตัวเจ้อย่าเพิ่งไปปรับความเข้าใจกันก่อนเสื้อขาวทงยานคล้ายไม่ได้ยินวิ่งตะบึงโดยไม่เหลียวหน้ากลับมาบัณฑิตผู้กะเหล็กขมวดคิ้วกล่าวว่าหลานอาวเอี้ยงเกี่ยวนี่เป็นเรื่องราวใดอาวเอี้ยงเกี่ยวฟังจากปากคำเสื้อขาวทงยานแสดงว่าเข้าใจผิดคิดว่าหมอเจียจู้เป็นคนมอบไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ต่อตนดังนั้นอธิบายว่าเมื่อคืนท่านปู่ของหมอเสี่ยวเจียมายังที่นี้ชักนำข้าพเจ้าไปรับมอบไข่มุกศักดิ์สิทธิ์หาใช่หมอเสี่ยวเจียมอบต่อข้าพเจ้าไม่บัณฑิตผู้กันเหล็กส่งเสียงดังอ้อกล่าวว่าอย่างนั้น เราจะไปอธิบายต่อนางเองกล่าวจบไม่รอฟังคำพูดอาวเยี่ยงเกี่ยวลอยตัวพุ่งติดตามไปยังทิศทางที่เสื้อขาวทุนยานและโง่เกียงเกียงล่อแล่นจากไปหมอเจี้ยจูมองตามเงาหลังบัณฑิตผู้กะเหล็กจนลับตาจึงกล่าวอาวเยี่ยงเสียวเหียบโกเนียนางนั้นคล้ายมีอธิต่อข้าพเจ้ารุนแรงยิ่งอาวเยี่ยงเกี่ยวฝืนยิ้มกล่าวว่าไม่มีใดนี่เป็นการเข้าใจผิดท่านลุงเมื่อรุดไปอธิบายย่อมปรับความเข้าใจได้ หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวสืบต่อ หมอโกเนียออกจากภูเขาเทียนเถียวสัวด้วยเรื่องใด มอเจี้ยจูหน้าแดงระเรื่อล้วงกระดาษจากอกเสื้อแผ่นหนึ่งกล่าวว่าเสียวเงียบโปรดดูกระดาษแผ่นนี้เอายิ่งเกี่ยวงันบุกรับกระดาษแผ่นนั้นมาเห็นเขียนอักษรตวัดงดงามว่าตระกูลมอมีเพียงธิดานี้โปรดดูแลนางเอียเสียงเอายิ่งเกี่ยวพออ่านจบต้องล้วงถาดโบราณที่บรรจุไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ออกมาพบว่าลายมือแถวสุดท้ายที่จารึกชื่ออาวเอี้ยงเกียวเป็นลายมือเดียวกับข้อความในจดหมายจึงกล่าวโกนี้จดหมายนี้ส่งถึงข้าพเจ้าหรือมอเจี้ยจูกล่าวเสียงอ้อยอิงเมื่อคืนท่านปู่เรารุดมาบอกว่าท่านผู้เฒ่าจะทำการส่งมอบไข่มุกศักดิ์สิทธิ์จากนั้นจะได้จำศีลภาวนาเป็นเสียนดังนั้นสั่งข้าพเจ้าถือจดหมายนี้มาเอายิ่งเกี่ยวลำบากใจยิ่งมอเอียเสียงคิดฝากฝังลานสาวต่อตนตนหากบอกปัดปฏิเสธออกจะไร้น้ำใจไปหากแม้นรับปากใหญ่ไม่ต้องรับม่อเจี้ยจูเป็นภรรยาขบคิดถึงตอนนี้พลันขบกรามกรอดล้วงไข่มุกศักดิ์สิทธิ์จากอกเสื้อ ประกายเรืองรองพวยพุ่งไปรอบบริเวณทันทีเอาเยี่ยงเกี่ยววางไข่มุกลงบนถาดประคองส่งถึงเบื้องหน้าม่อเจี้ยจูกล่าวว่าโกนี้ข้าพเจ้ายินดีคืนไข่มุกลูกนี้ให้ม่อเจี้ยจูหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่าท่านหมายความอะไรท่านรับปากดูแลข้าพเจ้าหรือไม่หามีส่วนเกี่ยวข้องกับไข่มุกลูกนี้แต่อย่างไรเอาเยี่ยงเจียวกล่าวว่าเจตนาของข้าพเจ้าคือเมื่อมีไข่มุกลูกนี้บวกกับรูปโฉมของโกเนียภายในเวลาไม่กี่ปีต้องมีชื่อเลื่องลือทั่วบุริมมอเจี้ยจูกล่าวอย่างขุ่นเคืองท่านท่านเข้าใจว่าไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ลูกนี้เป็นของขวัญธรรมดาสามารถกำนันแก่ผู้คนตามอำเภอใจหรือไข่มุกนี้เลือกกำนันแต่ผู้มีวาสนาต้องมีบุคลิกเลิศล้ำจิตใจสัตย์ซื่อดีงามจนสามารถครอบครอง หาไม่เอี่ยเอี้ยเรายังไม่ตกทอดแก่บุตรหลานกลับมอบต่อท่าน อาเยี่ยนเกี่ยวรับฟังจนใจสะท้านหวั่นไหว ประคองถาดโบราณเพ่งตามองไข่มุกศักดิ์สิทธิ์ชั่วครู่ค่อยได้คิดดวงตาเป็นประกายแวววาวกล่าวว่า ตกลงข้าพเจ้าล้วนรับปากสองสาวตระกูลหมอพอฟังพากันร้องสอดขึ้นท่านยินยอมรับเสี่ยวเจี้ยเราเป็นภรรยาหรืออาวยิ่งเกี่ยวไม่รอฟังจบส่งเสียงหนักๆเหลวไหล เราเป็นทายาทและมอบไข่มุกของเอียเอี้ยเจียจู้ นับตามลำดับรุ่นเสี่ยวเจี๊ยบพวกเจ้าต้องเรียกเราเป็นสื่อเจก พวกเจ้าในเลยล่วงละเมิดได้คำพูดพอกล่าวไม่เพียงสองสาวตระกูลมองงงันวูบแม้แต่มอเจี้ยจูก็หน้าเผือดขาว ยืนปากอ้าตาค้าง อาวเยี่ยงเกียวทราบว่า พวกนางทั้งสามบังเกิดความผิดหวังแต่นี่เป็นคำปฏิเสธที่ชอบด้วยเหตุผลดังนั้นกล่าวอย่างจริงจังว่าหลานหญิงเราวางใจข้าพเจ้าเป็นผู้รับมอบไข่มุกย่อมมีหน้าที่คุ้มครองคนของตระกูลมอนับแต่นี้ผู้ใดกล้าบุกรุกคุกคามหุบเขาประกายวิเศษข้าพเจ้าจะป้องกันด้วยชีวิต จิตใจมอเจี้ยจู บังเกิดเป็นรสชาติสุดบรรยาย ทั้งคับแค้นทั้งขมฝาดแต่เชกเช่นคนไข้อมบรพิษไม่สามารถกล่าวจากปากเอาเยี่ยงเจียวคลายปลดเปลื้องภาระหนักอึ้งจากอกกล่าวว่าหลานหญิงเราเย่เย่ท่านนอกจากส่งจดหมายนี่มายังมีเรื่องใดอีกหรือไม่โอ้เจี้ยจูกล่าวอย่างท้อแท้ไม่มีแล้วเอาเยี่ยงเจียวกล่าวว่า อย่างนั้นพวกท่านกลับหุบเขาประกายวิเศษเถอะท่านสื่อเจกน้อยคิดไปที่ใดหรือนางพอเรียกสื่อเจกน้อยเท่ากับกำหนดศักฐานะของทั้งสองแน่นอนแล้วเอาเยี่ยงเกียวคลายใจกว่าเดิมกล่าวว่าข้าพเจ้า ทั้งต้องติดตามมาร้ายหน้าเป็นทั้งต้องสะสางบุญคุณความแค้นส่วนตัวนี่นำซ้ำ กำหนดนัดพบในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้าใกล้เข้ามามิอาจไม่เดินทางไปเอ่ยถึงตอนนี้เห็นที่ห่างไปปรากฏเงาร่างสายหนึ่งพุ่งปราดมาดุจเหินบินผู้ที่มามีท่าร่างรวดเร็วยิ่งชั่วขณะก็เข้ามาในรัศมีสิบกว่าวาเอาเยี่ยงเกี่ยวสายตาคมกล้าเห็นผู้มากลับเป็นหัวหน้าธงทองแห่งสาพันธ์เบญจธง ชายาหัดกระบี่สองพิฆาต ตังหึงเฮา ดังนั้นร้องเรียกว่าตึงหงกี้จู้หัวหน้าธงทองหัดกระบี่สองพิฆาตเห็นเป็นอาวเอี้ยงเจียวสร้างความลิงโลดยิ่งรีบวิ่งตะบึงเข้ามากล่าวว่าเม่งจู้บริวารกำลังตามหาท่านเห็นที่นี้เกิดเพลิงไหม้จึงแวะมาชมดูคิดไม่ถึงท่านอยู่ที่นี้ขณะกล่าว หอบหายใจไม่หยุดยั้ง แสดงว่าโรงแรมเดินทางมาอาวเยี่ยงเจียวฉุกใจคิดกล่าวว่าตังหึงจี้จู้มีเรื่องใดหรือ เม่งจู้รีบเดินทางไปยังภูเขาอึ้งสัวเถอะ อาวเยี่ยงเกียวงงงันบุบขมวดคิ้วกล่าวว่ามีเรื่องสำคัญใดหรือหัวหน้าธงทองหัดกระบี่สองพิฆาตหลวงเทียบสีแดงชาญริมทองออกมาฉบับหนึ่งกล่าวว่าเม่งจู้อ่านผ่านตาจะทราบเอง เอายิ่งเกี่ยวรับเทียบมาดูแวบหนึ่งร้องว่า นี่จะกล่าวเริ่มจากที่ใดหรือ ที่แท้บนเทียบเชิญเขียนข้อความไว้ว่า กำหนดนัดพบบนภูเขาอึ้งสัว ในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ขอเลื่อนมาเป็นคืนขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดหวังให้เดินทางมาโดยพร้อมเพรียง ผู้ใดไม่มาถือว่าสละสิทธิ์ที่น่าประหลาดคือตอนท้ายกลับลงนามจากบุตรกระบี่สถานแปดทิศศิษย์สามสุดยอดบุริมอาวเอี้ยงเจียว มอเจี้ยจูเห็นสีหน้าอาวเอี้ยงเจียว เปี่ยมแววร้อนรุ่มเดือดดาล จึงสอดคำขึ้นสื่อเจกน้อยเป็นไรหรือ อาวเยี่ยงเจียวไม่ตอบคำส่งเทียบใบนั้นต่อนาง ปากกล่าวถามหัดกระบี่สองสุดยอดว่า นี่เป็นการกระทำของผู้ใด หัวหน้าธงทองหัดกระบี่สองสุดยอดกล่าวว่า บริวารทั้งหลายเพิ่งทราบเรื่องนี้ ไม่ทันสืบดูว่าเป็นการกระทำของผู้ใดแต่เก้าสำนักหนึ่งพรรคตลอดจนยอดฝีมือทั้งธรรมะ และอธรรมล้วนได้รับเทียบนี้ ดังนั้นบริวารสั่งพี่น้องของสหพันธ์เบญจธง แยกย้ายออกสกหาเม่งจู้ และกำหนดให้เดินทางไปยังภูเขาเอื้องสัว ในคืนขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดเพื่อรับคำสั่งจากเม่งจู้ ยามนั้น มอเจี้ยจูอ่านข้อความในเทียบจบกล่าวอย่างร้อนรุ่ม สื่อเจกน้อย วันนี้เป็นวันขึ้นห้าค่ำเดือนเจ็ดแล้ว หัวหน้าธงทองหัดกระบี่สองพิฆาตกล่าวว่าถูกแล้วพวกเรามีเวลาเพียงสองวันสองคืน ภูเขาอึ้งสัวห่างจากที่นี้นับพันลี้เกรงว่าต้องเดินทางทั้งกลางวันกลางคืนแล้ว อาวยิ่งเกี่ยวโบกมือกล่าวว่าพวกเราไปพลางลอยตัวขึ้น ชิงพุ่งปราดไปดุจสายฟ้า หมอเจี้ยจูเลิกคิ้วกล่าวกับสองสาวตระกูลหมอว่ารีบตามหากถูกทอดทิ้งจะไม่หยุดรอแล้ว สองสาวตระกูลหมอรับคำ ทุ่มเทตัวเบาไล่ติดตาม หัวหน้าธงทองหัดกระบี่สองพิฆาต แม้เหน็ดเหนื่อยอ่อนล้าแต่มันมีพื้นฐานกำลังภายในลึกล้ำ ดังนั้นบิดเอวพุ่งติดตามไป ทั้งห้าเดินทางอย่างเร่งร้อน มุ่งหน้าลงสู่ใต้พอข้ามแม่น้ำมา ก็เป็นยามสนธยาของวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนเจ็ดแล้ว อาวเยี่ยงเจียวร้อนรุ่มใจดุจมีกองเพลิงเผาผลาญ นำคนทั้งสี่รีบรุดเดินทางระหว่างทางเห็นรหัสการติดต่อของชนชาวบุลิมแต่ไม่พบเห็นร่องรอยของชนชาวบุลิมแสดงว่าพวกมันล่วงหน้าไปแล้วยามวิกาลทั้งห้าเข้าสู่ภูเขาอึ้งสัวแต่เปิงจมกระบี่อยู่ส่วนลึกของภูเขาอึ้งสัว คาดว่าหากจะเร่งรุดถึงที่นั้นต้องเป็นเวลาเที่ยงคืน มิหนำซ้ำทางภูเขาคดเคี้ยวยากแก่การเดินทาง ดีที่มอเจี้ยจูและสองสาวตระกูลมอ ล้วนเติบใหญ่ขึ้นในภูเขาไม่รู้สึกลำบากยากเย็นเท่าใดหัดกระบี่สองพิฆาตก็รวบรวมเรี่ยวแรงติดตามอย่างไม่คิดชีวิตประมาณยามต้นมาถึงส่วนลึกของภูเขาเอื้องสัว หัดกระบี่สองพิฆาตชี้มือไปยังยอดเขาไกลตาซึ่งปกคลุมด้วยเมฆหมอกกล่าวว่าเม่งจู้ ยอดเขาสูงเสียดฟ้านั้นเป็นที่ตั้งบึงจมกระบี่ ต่อให้อาวเอี้ยงเกี่ยวมีฝีมือสูงสุดยอดจะอย่างไรเป็นร่างที่ประกอบด้วยเลือดเนื้อผลจากการเดินทางสองวันสองคืนบวกกับทางภูเขาลาดชันอดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าไม่ได้หน้าผากปรากฏเหงื่อไหลซึม ทันใด บนยอดเขาที่ตั้งบึงจมกระบี่บังเกิดเสียงกูเกลี้ยวกราดระคายหูยามวิกาลดึกสงัดจึงชัดเจนเป็นพิเศษอาวเยี่ยงเกี่ยวงงันวูบกล่าวว่าพวกท่านฟังจากนั้นแว่วเสียงร่ำร้องดังระงมคล้ายเป็นผู้คนลายคนรับบาดเจ็บก่อนตายส่งเสียงแผดร้องออกมาอาวเยี่ยงเกี่ยวลอยตัวขึ้นร้องว่าพวกมันลงมือแล้วเงาร่างห้าสายพุ่งปราดดุจดาวไล่ขับจันทร์ขึ้นสู่ยอดเขาที่ตั้งบึงจมกระบี่อย่างสุดฝีเท้า ประมาณยามสาม อาวเยี่ยงเกี่ยวสลัดทอดทิ้งโมเจี้ยจูทั้งสี่ ล่วงหน้าไปสามสี่สิบวา ขึ้นถึงบนลานกว้างหน้าบึงจมกระบี่ พอบรรลุถึงต้องขมวดคิ้วเรียวงาม แทบไม่อาจทนดูเห็นกลางลานกว้างกระจัดกระจายด้วยซากศพชาวบุริมมีจำนวนสิบกว่าซากบ้างศีรษะแหลกเหลว บ้างแขนขวาหลุดจากร่างตายอย่างสยดสยอง ด้านทิศตะวันออกของลานกว้างนั่งไว้ด้วยเจ้าสำนักเซี่ยวหลิมหุยกล้วยไต้เสือและเจ้าสำนักบูตึงตีเฉิงเต้าเจี้ยงหัวหน้าพรรคกระยาจกสูเก่งเยียว ถัดจากนั้นเป็นห้าในเจ็ดเจ้าสำนักที่หลงเหลือ ด้านหลังเหล่าเจ้าสำนักนั่งเต็มไปด้วยผู้คน แสดงว่าเป็นศิษย์ของเก้าสำนักหนึ่งพรรค ด้านทิศตะวันตกนั่งไว้ด้วยสามในห้าอสูรเหนือโลก อันมีพี่ใหญ่อสูรไฟปีศาจ อสูรอมฤตและอสูรบันเดาะ ด้านทิศเหนือ นั่งไว้ด้วยประมุขนิกายรวมเอกะซ่งสือเล้ง น้องสาวฝาแฝดซ่งหลีจูซ่งเหม็งจู และสาวกนิกายรวมเอกะอีกจำนวนหนึ่ง ด้านทิศใต้ยืนไว้ด้วยผู้คนลำพังคนเดียว กลับเป็นมารร้ายหน้าเป็นอึ้งเหลียง มารร้ายหน้าเป็น มือถือตำราโบราณข้างละเล่ม กล่าวอย่างภาคภูมิลำพอง เราได้ชัยชนะติดต่อกัน ตอนนี้ไม่มีผู้ใดออกมาอีก เราจะนับหนึ่งถึงสาม หากยังไม่มีผู้ใดออกมาลงมือ เราจะนำคัมภีร์และบันทึกกระบี่ไปแล้ว กล่าวจบส่งเสียงนับว่าหนึ่ง เอาเยี่ยงเจียวพลันตวาดว่าช้าก่อนเสียงตวาดสถานทั่วบริเวณผู้คนจำนวนมากปวดลุกขึ้นเงยหน้ามองเงาร่างสีเขียวที่ละเลี้ยวมาดุจเทพเจ้าจุติลงจากฟ้า รอจนอาวเยี่ยงเจียวพลิ้วลงสู่พื้น ทุกคนค่อยเห็นชัดตา ต้องส่งเสียงอุทานดังระงม จบบทที่แปดสิบสาม